BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Nissan Almera นะคะ วันนี้ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดนะคะ ติดตั้งเป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Raptor 55 วัตต์ พร้อมกับวงแหวน 7D นะคะ Devil Eye สีแดงนะคะ อันนี้จะเป็นไฟหรี่นะคะ Devil Eye ติดพร้อมวงแหวนแบบนี้เลยค่ะ ไฟต่ำค่ะ พอเปิดตัวไฟต่ำตัว Devil Eye ตัดระบบอัตโนมัตินะคะโปรเจคเตอร์โลโก้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ แสงตอนกลางวันนะคะ สูงค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถค่ะ โอเคค่ะ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอัปเกรดชิ้นงานดีๆเนียนๆแบบนี้ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ